เดี๋ยวไอ้ที่บีบแตรเสียงดังๆตอนเดือนมีนานี่มีคลิปไหมครับ
ค่ะ
มีนะ
ไหนลองดูคลิปดิ
รู้สึกมีนะคะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับไหนลองดูที่ว่า
อ๋อ
นี้ใช่ไหมครับคุณพี่เจี๊ยบ
ค่ะค่ะ
5 มีนาคม
5 มีนาคม67ใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอ้
โอ้โหบีบยาวเลยหมวย
มันไม่มีอะไรขวางเขาอยู่เลย
นี่ยาวเป็นเกือบเกือบนาทีแล้วนะครับ
นี่พ้นบ้านของพี่เจี๊ยบไปแล้วก็ยังบีบอยู่
ค่ะ
นี่เวลาประมาณสักกี่โมงครับตอนนั้น
เหมือนช่วงค่ำมืดอยู่นะ
ค่ะ
อันนี้ก็บีบอีก
นี่คือ
อันนี้ก็บีบลูกสะใภ้จะออกนอกบ้านเนี่ยขับรถจะชนเลย
ค่ะ
นี่ที่พุ่งมาใช่ไหมครับ
จะพุ่งจะชนเลยอันนี้รถของลูกค่ะ
ค่ะ
เนี่ยเขาก็ถอยเพื่อไม่อยากมีปัญหานะคะ
อันนี้ก็บีบ
ก็พุ่งมาจะชน
โอ้
เกิดเหตุการณ์แบบนี้บ่อยไหมคะพี่เจี๊ยบ
ก็ค่อนข้างบ่อยนะระยะหลังนี่บ่อยมากเลย
แล้วทำไมไม่เข้าบ้านตัวเองอ่ะ
คือถ้าเรามีขับรถสวนเขามันจะเกิดเหตุการณ์แบบ
ก็อีกเรื่องนะ แต่อันนี้นี่คือลูกสาวของพี่เจี๊ยบจอดรถอยู่ก็ พุ่งเข้ามาเลยใกล้ติดเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ จนเราต้องถอย
ใช่ ถอยแล้วก็เพื่อ
แล้วก็ออกขวาไป
ค่ะไม่อยากมีปัญหากับเขานะคะ
แล้วเขาก็ยังบีบแตรอยู่ เวลาเขาเข้าเข้าออกออกบ้านเขาบีบแตรแบบนี้บ่อยไหมคะ
ก็ไม่บ่อยค่ะ แล้วแต่อารมณ์ของเขาค่ะ
ค่ะ
เราไม่รู้เขาจะขึ้นตอนไหน
แต่จากเสียงแตรจากลักษณะการกดนี่คือมันต้องโมโหอะไรบางอย่าง
ใช่ครับก็เลยถามพี่เจี๊ยบว่าพี่เจี๊ยบเคยไปมี ปัญหาอะไรไม่เคยแน่นะครับ
ไม่เคยค่ะแล้วก็ไม่เคยคุยกับเขาอะ
เนี่ยฮะ หมวยดูฮะคือเวลามันก็ค่ำแล้วนะเพราะว่าบ้านก็เปิดไฟรั้วกันหมดแล้วนะครับ
ค่ะ เพื่อนบ้านก็ได้ยินทั้งซอย ว่าป้ากลับมาแล้ว
ยังได้ยิน
ค่ะ
เนี่ยครับ
แบบนี้ก็แปลก
ครับ
ค่ะ
แล้วไอเหตุการณ์ที่บอกว่าจอดรถขวาง ก็มี
จอดรถขวางมีค่ะ
แล้วก็บีบแตรด้วย
ทำพยายามพุ่งจะชนเข้าหาเราเราก็ แจ้งทางหมู่บ้านยามก็มา
ค่ะ
กันรถให้เราถอยไปเข้าซอยอื่น เขาจะพุ่งชนอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ
เราก็พยายามไม่อยากมีเรื่องเราก็ถอยหลังรถแล้วก็ไปเข้าซอยอื่นเพื่อไม่อยากมีปัญหากับเขาอะ
ค่ะ ค่ะบ้านพี่เจี๊ยบมีรถกี่คันคะ
มี3 คันค่ะ
ค่ะโดนบีบแบบนี้ทุกคันไหมคะ
ไม่ทุกคันค่ะ
ไม่ทุกคันแต่คันของ
ค่ะ ของลูกชายอันนี้ลูกชาย
ลูก อันนี้ลูกชาย
ค่ะ
ลูกสะใภ้โดนไหม
ลูกสะใภ้ ไม่เคยโดนค่ะเพราะว่าเขา
ไม่โดน คันของลูกชายโดน
ลูกชายโดน
อืม ค่ะ
ลูกสะใภ้ไม่ค่อยอยู่เขาไปทำงาน
ค่ะ คลิปที่จะชนนี่มันหมวยว่า อันตรายมากนะพี่แก้ว
ใช่ครับคือมันอยู่ในจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเพื่อนบ้านกันขับรถจอดที่เข้ามาขนาดนั้นเนี่ยมันอาจจะพลาดพลั้งเกิดอุบัติเหตุได้
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งมันอาจจะ ก็เลยแปลกว่าทำไมป้าเขาต้องจี้แล้วก็บีบแตรดังถึงขนาดนั้น
อืม ป้าเคยถามลูกชายไหมว่าลูกชายป้าเคยไปขับรถอะไรทำให้เขาไม่พอใจหรือเปล่า
ไม่มีนะ ไม่มีนะ พวกเราเนี่ยพยายามอดทนกันถึงที่สุดและพยายามหลีกเลี่ยงกันที่สุด
ค่ะ
นี่
เพื่อไม่อยากปะทะด้วย
หมวยดูจ่อเข้ามาแบบ
อืม ต้องถอยออกอ่ะ อืม
ซึ่งจริงๆบ้านมันก็สุดขอบแล้วคุณไม่จำเป็นจะต้องเลยประตูบ้านคุณมาถึงขนาดนี้
ค่ะ แล้วหลังจากนี้ก็คือเขาถอยเข้าบ้านเหรอคะ
ค่ะพอเขาทำวีรกรรมเสร็จเขาเข้าบ้านเขา แล้วก็เงียบอยู่ในนั้นแหละค่ะ
ยังมีคลิปอื่นอีกไหมครับที่มีการจอดรถขวางหน้าบ้านอะไรมีไหมครับ
ไม่แน่ใจนะ
อืม ของคุณเบนซ์มีปัญหาเรื่องรถไหมคะ
ไม่มีครับ
เออเรื่องปัญหาพี่เจี๊ยบคนเดียว
ใช่ไหม
กับบ้านพี่เจี๊ยบ
ใช่ครับ
นี่บ้านพี่เจี๊ยบที่ตัวถูกเตะถังขยะนี่ก็คือวีรกรรมที่ป้าก็เตะถังขยะใส่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ พี่เจี๊ยบเหมือนจะโดนหนักสุดแล้วบ้านอยู่ติดข้างๆด้วย
โดนนี่เขาโดนทีหลังแต่เราโดดเดี่ยวมานานแล้วค่ะ
อ๋อ แล้วตอนที่พี่เจี๊ยบโดนแรกๆตอนที่คุณเบนซ์ยังไม่โดนได้มีปรึกษาหารือไหมถึงพฤติกรรมของป้าเพราะเขาก็อยู่ติดป้าเหมือนกัน
ก็คุยกันเหมือนกันแต่เขาไม่ค่อยโดนเขานิดหน่อย
ค่ะ
เขาจะได้ผลกระทบเล็กน้อยแต่เราอะหนักสุด
อืม
ถามจริงๆครับพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบเคยคิดว่าเราจะเอาขยะไปเขวี้ยงบ้านเขาบ้างไหม
ไม่เคยคิด
อืม
<chuckles>
อืม
เพราะว่าอดทนไว้ก่อนดีกว่า
อดทนนะครับ
ค่ะ
ไม่อยากมีเรื่องนะคะ
แล้วอย่างเวลาเขาเอาขยะไปทิ้งกลางซอยใครเป็นคนมาเก็บคะ
บางทีเราก็เก็บเอง
พี่เจี๊ยบไปเก็บให้
พี่เจี๊ยบก็ไปเก็บ
<chuckles> เพราะบ้านเราไงคะ แล้วก็คนผ่านไปผ่านมาเราก็เกรงใจเขา
นี่คือคลิปที่เอาต้นไม้อะไรมาตัดต้นไม้แล้วมาโปรย
เนี่ย ค่ะบางทีเขาก็ไอ้ฟันต้นไม้เราหน้าบ้านอะคือโตไม่ได้เลยค่ะต้นเนี้ยโตไม่ได้เลยเพราะว่าเขาจะแต่งให้ตลอด
อืม เหรอ โอ้ก็คือตัดให้เลย
อ่าเขาจะแต่งให้ตลอด
โดยที่เราไม่ได้บอก
ค่ะไม่ต้องบอกค่ะเขามาแต่งให้
โอ้ยตายแล้ว
อ๋อ หรือว่า